ผมจะเอาไปแช่เกลือครับ แบบแช่เกลือ ล้างด้วยน้ำเกลือ เสร็จแล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็น ผมจะใส่ถุงอันนี้ครับ เป็นถุงเก็บเนี่ย เก็บผักในตู้เย็นครับ เก็บได้นานมากทุกคน ไปหากันได้ครับ คือมันเก็บได้นานมาก เวลาเรากินไม่หมดเนี่ย เราแบ่งไปกินได้เลย กรอบมาก อื้อหือ สุดยอด น้ำชุบ โปะลงไป อื้อหือ หรอยครับ